เกมการเมืองกับเรื่องของหัวใจนะครับแล้วก็เป็นชายต่างวัยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตามอายุเลยนะครับอายุ 40 กับอายุ 20 ปลายๆ 20 ต้นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นในแวดวงการเมืองแล้วก็เราอาจจะไม่ค่อยเห็นนักนะครับละครซีรีส์วายที่เกี่ยวกับแวดวงการเมืองนะครับ
มาเป็นตอนแก่เนาะ
และเป็นได้ดีด้วย
ตอนแก่
ของแบบนี้ครับ
ความจริงพี่อ๊อฟเคยชวนเล่นคุยออฟครับ
<laughs>
จิ้นกว่าครับจิ้นกว่า
ครับ จริงแล้วก็การที่เราได้มาทำงานอะไรใหม่ๆครับมันก็เป็นความท้าทายแล้วก็เป็นการที่เติมไฟให้กับนักแสดงอย่างเราครับได้ ออกตื่นเช้าออกมาทำการบ้านออกมาอยากมากองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเติมไฟให้กับตัวเราเองก็รู้สึกดีครับขอบคุณมากๆครับที่